ในสมรภูมิชีวิต การเป็นเพียงผู้ตามจะไม่มีวันได้ครอบครองชัยชนะที่แท้จริง คำกล่าวนี้ยังคงก้องอยู่ในทุกยุคสมัย เราต้องถามตัวเองว่า คุณแน่ใจแล้วหรือว่า สิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ จะนำพาไปสู่ความมั่งคั่งอย่างแท้จริง ไม่ใช่แค่การเป็นเบี้ยล่างในเกมชีวิต คนส่วนใหญ่ใช้ชีวิตไปวันๆทำงานหนัก แต่ไม่ฉลาดพอที่จะก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเอง มองไม่เห็นว่าแท้จริงแล้ว โอกาสไม่ได้มาหาคนที่รอ แต่มาหาคนที่สร้างมันขึ้นมาต่างหาก ความร่ำรวยไม่ใช่เรื่องของโชคชะตา แต่มันคือผลลัพธ์ของชุดความคิดและการกระทำที่แตกต่าง ลองคิดดูสิว่า อะไรคือสิ่งที่ฉุดรั้งคุณไว้ มันไม่ใช่สถานการณ์ภายนอก แต่เป็นวิธีคิดที่จำกัดตัวเองนั่นแหละ หลายคนมักจะติดกับดักของการทำงานแลกเงิน โดยไม่เคยคิดจะสร้างระบบที่ทำงานให้เงินตัวเอง ไม่เคยลงทุนในความรู้ ไม่เคยคิดจะเปลี่ยนตัวเอง การเป็นคนทำงานที่ซื่อสัตย์อาจจะดูดี แต่ถ้าคุณซื่อสัตย์กับความยากจน ก็ไม่มีใครช่วยคุณได้ ความจริงที่เจ็บปวดก็คือ โลกนี้ไม่ได้ใจดีกับคนอ่อนแอ จงลุกขึ้นมาสู้และเปลี่ยนวิธีคิดซะ เมื่อเผชิญหน้ากับความยากลำบาก ผู้ที่พ่ายแพ้คือผู้ที่ยอมจำนน ความจริงข้อนี้ไม่เคยเปลี่ยนไป ไม่ว่าจะเป็นในยุคสามก๊กหรือในโลกธุรกิจปัจจุบัน เมื่อชีวิตบีบคั้น ผู้คนมักจะยอมแพ้ให้กับโชคชะตา ยอมรับความยากจนเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต โดยไม่เคยตั้งคำถามว่าทำไมฉันถึงเป็นแบบนี้ นี่คือกับดักที่อันตรายที่สุด มันคือการยอมรับความพ่ายแพ้ก่อนที่จะเริ่มสู้ด้วยซ้ำ ลองมองดูประวัติศาสตร์ของกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ พวกเขาไม่เคยยอมแพ้ต่อสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุด มีแต่คิดค้นกลยุทธ์ใหม่ๆ เพื่อพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส คุณเองก็ต้องมีจิตวิญญาณเช่นนั้น การบ่นถึงความยากลำบากไม่ได้ช่วยให้คุณรวยขึ้น มีแต่ทำให้คุณจมดิ่งลงไปในวังวนของความสิ้นหวัง ลองคิดดูว่า คนที่ร่ำรวยที่สุดในโลกนี้ พวกเขาเคยบ่นเรื่องโชคชะตาไหม ไม่เลย พวกเขามีแต่ลงมือทำ ลงมือสร้างสรรค์ และลงมือเปลี่ยนแปลง โลกนี้โหดร้ายพอแล้ว อย่าทำร้ายตัวเองด้วยการยอมแพ้ จงลุกขึ้นยืนหยัด และประกาศให้โลกรู้ว่า คุณจะไม่ยอมเป็นเหยื่อของสถานการณ์อีกต่อไป ผู้ที่หวังความสำเร็จต้องกล้าเดินในเส้นทางที่แตกต่างจากผู้อื่น นี่คือหัวใจสำคัญของการสร้างความมั่งคั่ง หากคุณยังคงทำตามที่คนส่วนใหญ่ทำ คุณก็จะได้ผลลัพธ์แบบที่คนส่วนใหญ่ได้ นั่นคือความธรรมดา และความธรรมดาไม่เคยนำไปสู่ความร่ำรวย ลองสังเกตพฤติกรรมของคนรอบข้าง คนส่วนใหญ่มักจะใช้ชีวิตอยู่ใน comfort zone ทำงานประจำแบบเดิมๆบ่นเรื่องเดิมๆ แล้วหวังว่าวันหนึ่ง โชคจะหล่นทับ มันเป็นความคิดที่งมงายสิ้นดี ในประวัติศาสตร์จีน มีขุนศึกมากมายที่สร้างชื่อเสียงจากการใช้กลยุทธ์ที่คาดไม่ถึง การโจมตีในจุดที่ศัตรูไม่คาดคิด การใช้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัดให้เกิดประโยชน์สูงสุด คุณเองก็ต้องทำเช่นนั้น จงกล้าที่จะแตกต่าง กล้าที่จะคิดนอกกรอบ กล้าที่จะเดินในเส้นทางที่ไม่มีใครกล้าเดิน อย่ากลัวที่จะถูกคนอื่นมองว่าแปลกหรือแตกต่าง เพราะความแตกต่างนี่แหละ คือจุดแข็งที่จะให้คุณโดดเด่นและเหนือกว่าคนอื่น กล้าที่จะเป็นหมาป่าที่เดินนำฝูง ไม่ใช่แกะที่เดินตามกันไปตาย ความรู้ที่ไม่มีการนำไปใช้ ก็ไม่ต่างอะไรกับตำราที่ไร้ประโยชน์ หลายคนอ่านหนังสือมากมาย เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ตลอดเวลา แต่ไม่เคยนำความรู้นั้นมาใช้สร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับชีวิตเลย นี่คือความผิดพลาดมหันต์มันคือการสะสมอาวุธไว้เต็มคลัง แต่ไม่เคยนำไปออกรบ ลองนึกถึงนักรบผู้เก่งกาจในสามก๊ก พวกเขาไม่ใช่แค่ผู้ที่รู้ตำราพิชัยยุทธ แต่เป็นผู้ที่สามารถนำกลยุทธ์เหล่านั้นมาประยุกต์ใช้ในสนามรบจริงต่างหาก คุณเองก็ต้องเป็นเช่นนั้น จงหยุดแค่การเรียนรู้ แต่จงเริ่มต้นลงมือทำทันที ความรู้เพียงอย่างเดียวไม่สามารถทำให้คุณรวยขึ้นได้ คุณต้องเปลี่ยนความรู้ให้เป็นพลัง เปลี่ยนพลังให้เป็นผลลัพธ์ อย่าอ้างว่าไม่มีเวลา อ้างว่าไม่พร้อม นั่นเป็นเพียงข้ออ้างของคนขี้แพ้ จงเริ่มลงมือทำเล็กๆ น้อยๆ ในวันนี้ แล้วค่อยๆ พัฒนาไปเรื่อยๆ ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่เริ่มต้นจากก้าวแรกที่กล้าหาญเสมอ อย่าให้ความรู้ที่คุณมีกลายเป็นเพียงสิ่งประดับที่ไร้ค่า จงทำให้มันเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังในการสร้างความมั่งคั่งให้ตัวคุณเอง ผู้ที่เข้าใจธรรมชาติของมนุษย์ย่อมได้เปรียบในทุกสมรภูมิ นี่คือหัวใจสำคัญของการใช้กลยุทธ์ในการดำเนินชีวิต คนส่วนใหญ่มักจะมองโลกในมุมของตัวเอง โดยไม่เคยพยายามเข้าใจความคิด ความรู้สึก หรือแรงจูงใจของผู้อื่น นี่คือจุดอ่อนที่ทำให้พวกเขาเสียเปรียบในทุกๆด้าน ลองคิดดูสิว่า หากคุณรู้ว่าคนอื่นต้องการอะไร กลัวอะไร หรือฝันถึงอะไร คุณก็จะสามารถใช้ข้อมูลเหล่านั้นในการวางแผนเพื่อให้ได้สิ่งที่ต้องการได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในตำราพิชัยยุทธโบราณ การเข้าใจศัตรูคือครึ่งหนึ่งของชัยชนะ คุณเองก็ต้องใช้หลักการนี้ในการทำงาน ในการทำธุรกิจ หรือแม้กระทั่งในการสร้างความสัมพันธ์ จงเรียนรู้ที่จะอ่านคน อ่านสถานการณ์ และอ่านความต้องการที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังคำพูดของคนอื่น อย่าเป็นคนหูเบาหรือหลงเชื่ออะไรง่ายๆ จงใช้สติปัญญาและการสังเกตเพื่อวิเคราะห์คนรอบข้างให้ทะลุปรุโปร่ง เมื่อคุณเข้าใจธรรมชาติของมนุษย์ คุณจะสามารถควบคุมเกมได้ และนำพาตัวเองไปสู่ความสำเร็จได้อย่างง่ายดาย ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ไม่ได้มาจากการทำงานหนักอย่างเดียว แต่มาจากการทำงานอย่างฉลาด หลายคนเข้าใจผิดว่าการทำงานหนักคือหนทางเดียวสู่ความร่ำรวย แต่ความจริงแล้วมันเป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น การทำงานหนักที่ปราศจากกลยุทธ์ ก็ไม่ต่างอะไรกับการพายเรือในอ่าง ไม่มีวันไปถึงจุดหมายที่แท้จริง ลองคิดดูสิว่า คนที่ทำงานหนักที่สุดในโลกนี้คือใคร ก็คือคนที่ทำงานใช้แรงงานนั่นแหละ แล้วพวกเขาร่ำรวยหรือไม่ ไม่เลย นี่คือสิ่งที่แตกต่างอย่างสิ้นเชิง ระหว่างคนรวยกับคนจน คนรวยมักจะทำงานน้อยลง แต่ได้ผลลัพธ์มากขึ้น เพราะพวกเขารู้จักใช้กลยุทธ์ รู้จักใช้ประโยชน์จากเวลา รู้จัก delegating งาน และรู้จักสร้างระบบที่ทำงานให้เงินตัวเอง คุณเองก็ต้องเป็นเช่นนั้น จงหยุดที่จะทำงานแบบไร้ทิศทาง แล้วหันมาวางแผนการทำงานอย่างชาญฉลาด กำหนดเป้าหมายที่ชัดเจน จัดลำดับความสำคัญของงาน และเลือกใช้เครื่องมือที่เหมาะสม อย่าทำงานแบบหุ่นยนต์ จงทำงานแบบนักยุทธศาสตร์ ที่มองเห็นภาพรวม และรู้ว่าต้องทำอะไรเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุด ด้วยความพยายามที่น้อยที่สุด ผู้ที่ยึดติดกับอดีตจะไม่มีวันก้าวไปข้างหน้า อดีตคือบทเรียนไม่ใช่ที่อยู่อาศัยของชีวิต คนส่วนใหญ่มักจะจมปลักอยู่กับความผิดพลาดในอดีต ความเสียใจ หรือความสำเร็จเก่าๆ โดยไม่ยอมปล่อยวางและก้าวเดินต่อไป นี่คือสิ่งที่ฉุดรั้งพวกเขาไว้จากความมั่งคั่ง ลองนึกถึงแม่ทัพผู้เก่งกาจ พวกเขาได้ไม่จมปลักอยู่กับชัยชนะ หรือความพ่ายแพ้ในอดีต แต่เรียนรู้จากมันและมุ่งหน้าสู่สมรภูมิใหม่ต่างหาก คุณเองก็ต้องทำเช่นนั้น จงเรียนรู้จากความผิดพลาดในอดีต แต่จงอย่าให้มันมาจำกัดศักยภาพของคุณในปัจจุบัน อย่าให้ความสำเร็จเก่าๆ มาทำให้คุณติดกับดักของความภาคภูมิใจ จนไม่ยอมพัฒนาตัวเองต่อไป โลกนี้ไม่เคยหยุดนิ่ง หากคุณหยุด คุณก็แพ้ จงกล้าที่จะเลืองอดีตที่ฉุดรั้งคุณไว้ และมุ่งหน้าสู่เป้าหมายใหม่ๆ ที่ท้าทายกว่าเดิม อดีตคือบันไดไม่ใช่โซ่ตรวน จงใช้มันเป็นพลังในการก้าวเดินไปข้างหน้าอย่างไม่หยุดยั้ง ความอ่อนแอที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การล้มลง แต่อยู่ที่การไม่ยอมลุกขึ้น ในชีวิตนี้ไม่มีใครที่ไม่เคยล้มเหลว ไม่มีใครที่ไม่เคยเจออุปสรรค แต่สิ่งที่แยกคนสำเร็จออกจากคนล้มเหลว คือจิตวิญญาณที่ไม่ยอมแพ้ต่างหาก คนส่วนใหญ่มักจะยอมแพ้ตั้งแต่ยังไม่เริ่ม หรือยอมแพ้เมื่อเจออุปสรรคแรก ๆ โดยไม่เคยคิดจะสู้ต่อ นี่คือความอ่อนแอที่แท้จริง ลองนึกถึงนักปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ พวกเขาไม่ได้ประสบความสำเร็จในครั้งแรกที่ลองทำ แต่ผ่านความล้มเหลวมานับครั้งไม่ถ้วน แต่พวกเขาก็ไม่เคยยอมแพ้ คุณเองก็ต้องมีจิตวิญญาณเช่นนั้น จงยอมรับว่าความล้มเหลวเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการเรียนรู้ อย่ากลัวที่จะผิดพลาด เพราะจากความผิดพลาดนั่นแหละ คุณจะได้เรียนรู้สิ่งที่มีค่าที่สุด จงล้มแล้วลุก ล้มแล้วลุก และลุกขึ้นยืนหยัดอย่างแข็งแกร่งกว่าเดิม ความสำเร็จไม่ได้วัดกันที่จำนวนครั้งที่ล้มลง แต่วัดกันที่จำนวนครั้งที่คุณลุกขึ้นยืนหยัดสู้ต่อต่างหาก จงจำไว้ว่า คนที่ไม่เคยล้ม คือคนที่ไม่เคยเริ่มต้นเดิน ผู้ที่หวังจะครอบครองทุกสิ่ง จะไม่มีวันได้ครอบครองสิ่งใดเลย นี่คือความจริงที่เจ็บปวดสำหรับคนโลภ คนส่วนใหญ่มักจะต้องการทุกสิ่งทุกอย่างในเวลาเดียวกัน โดยไม่ยอมโฟกัสไปที่สิ่งใดสิ่งหนึ่งอย่างจริงจัง นี่คือความผิดพลาดที่ทำให้พวกเขาเสียเวลาและพลังงานไปโดยเปล่าประโยชน์ ลองนึกถึงแม่ทัพผู้ฉลาด พวกเขาไม่ได้หวังจะยึดครองทุกเมืองในครั้งเดียว แต่จะเลือกเป้าหมายที่สำคัญที่สุด และทุ่มเททรัพยากรทั้งหมดไปที่นั่น จนกว่าจะบรรลุเป้าหมาย คุณเองก็ต้องทำเช่นนั้น จงหยุดที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างในเวลาเดียวกัน แล้วหันมาโฟกัสไปที่เป้าหมายที่สำคัญที่สุดเพียงหนึ่งหรือสองอย่างเท่านั้น กำหนดเป้าหมายที่ชัดเจน และทุ่มเทพลังงานทั้งหมดไปที่นั่น อย่าเสียเวลาไปกับสิ่งที่ไม่สำคัญ หรือสิ่งที่ไม่ได้นำคุณไปสู่เป้าหมายที่แท้จริง จงเป็นนักยุทธศาสตร์ที่รู้ว่าสิ่งใดสำคัญและสิ่งใดไม่สำคัญ จงเป็นนักล่าที่รู้ว่าจะล่าเหยื่อตัวไหนก่อน เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุด อย่าเป็นคนโลภที่อยากได้ทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะสุดท้ายแล้วคุณจะไม่ได้อะไรเลย
ความกลัวคือศัตรูตัวฉกาจที่ฉุดรั้งความมั่งคั่ง ความกลัวที่จะล้มเหลว ความกลัวที่จะถูกปฏิเสธ ความกลัวที่จะแตกต่าง สิ่งเหล่านี้คือโซ่ตรวนที่มองไม่เห็นที่ผูกมัดผู้คนไว้กับความยากจน คนส่วนใหญ่มักจะปล่อยให้ความกลัวมาควบคุมการตัดสินใจของพวกเขา โดยไม่เคยกล้าที่จะก้าวออกจาก comfort zone นี่คือสิ่งที่ฉุดรั้งพวกเขาไว้ ลองนึกถึงวีรบุรุษในตำนาน พวกเขาไม่ได้ไร้ความกลัว แต่พวกเขากล้าที่จะเผชิญหน้ากับความกลัวต่างหาก คุณเองก็ต้องทำเช่นนั้น จงยอมรับว่าความกลัวเป็นส่วนหนึ่งของมนุษย์ แต่จงอย่าให้มันมาคุมคุณ จงกล้าที่จะเผชิญหน้ากับความกลัว กล้าที่จะลองทำสิ่งใหม่ๆ กล้าที่จะเสี่ยง และกล้าที่จะล้มเหลว เพราะจากความกลัวนั่นแหละ คุณจะได้ค้นพบความกล้าหาญที่แท้จริง ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ มักจะอยู่หลังกำแพงแห่งความกลัวเสมอ จงทุบกำแพงนั้นลง แล้วเดินหน้าไปอย่างไม่หยุดยั้ง อย่าให้ความกลัวมาเป็นนายคุณ จงเป็นนายของความกลัวต่างหาก นี่คือหัวใจสำคัญของการเป็นผู้นำและเป็นกลยุทธ์ที่สำคัญในการสร้างความมั่งคั่ง คนส่วนใหญ่มักจะพยายามทำทุกอย่างด้วยตัวเอง โดยไม่เคยเรียนรู้ที่จะมอบหมายงาน หรือใช้ประโยชน์จากความสามารถของผู้อื่น นี่คือสิ่งที่จำกัดศักยภาพของพวกเขา ลองนึกถึงกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ พวกเขาไม่ได้เก่งไปเสียทุกเรื่อง แต่พวกเขารู้จักเลือกใช้คนที่มีความสามารถในแต่ละด้านมาช่วยบริหารบ้านเมืองต่างหาก คุณเองก็ต้องทำเช่นนั้น จงเรียนรู้ที่จะมองหาคนที่มีความสามารถ มองหาคนที่เก่งกว่าคุณในบางด้าน และเรียนรู้ที่จะมอบหมายงานให้พวกเขาทำ อย่ากลัวที่จะแบ่งปันอำนาจหรือแบ่งปันความสำเร็จ เพราะยิ่งคุณรู้จักให้มากเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งได้รับกลับมามากเท่านั้น จงเป็นผู้นำที่สร้างแรงบันดาลใจ ให้คนอื่นอยากจะร่วมเดินทางไปกับคุณ จงเป็นผู้นำที่สร้างโอกาสให้คนอื่นได้เติบโตไปพร้อมกับคุณ เมื่อคุณรู้จักใช้คน คุณก็จะสามารถสร้างอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ได้ ความมั่งคั่งที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่จำนวนเงิน แต่เป็นอิสรภาพที่ได้มา หลายคนเข้าใจผิดว่าการมีเงินเยอะๆ คือความร่ำรวย แต่แท้จริงแล้วมันเป็นเพียงเครื่องมือเท่านั้น หากคุณมีเงินมากมาย แต่ไม่มีเวลา ไม่มีสุขภาพที่ดี ไม่มีอิสรภาพในการใช้ชีวิต คุณก็ไม่ต่างอะไรกับทาสที่มีเงินเยอะๆ ลองคิดดูสิว่าอะไรคือสิ่งที่คนร่ำรวยที่สุดในโลกนี้ต้องการมากที่สุด มันไม่ใช่อะไรอื่นนอกจากอิสรภาพต่างหาก คุณเองก็ต้องตั้งเป้าหมายไปที่อิสรภาพนั้น จงสร้างความมั่งคั่ง เพื่อให้ได้มาซึ่งเวลา เพื่อให้ได้มาซึ่งทางเลือก และเพื่อให้ได้มาซึ่งการใช้ชีวิตในแบบที่คุณต้องการ
อย่าเป็นทาสของเงินทอง แต่จงให้เงินทองเป็นทาสรับใช้คุณ จงใช้เงินเพื่อสร้างอิสรภาพ เพื่อสร้างความสุข และเพื่อสร้างคุณค่าให้กับชีวิตของตัวเองและผู้อื่น จงจำไว้ว่า ชีวิตได้มีไว้เพื่อทำงานหาเงินอย่างเดียว แต่มีไว้เพื่อใช้ชีวิตอย่างอิสระและมีความสุข